ช่วงวันหยุดยาวๆนะครับ เราก็มานวดข้าวตีข้าวนะครับ การตีข้าวคือ เอา ไม้ตีข้าวสอดเข้าไปที่โค่นข้าวนะครับลักษณะแบบนี้ ก็ ยกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ตีลงไปที่ ไม้ ตีไปที่ไม้ ตีข้าวไม้ที่รองรับ ตีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9ครั้งนะครับ เมล็ดข้าวที่ อยู่ ที่รวงข้าวตรงนี้ครับมันก็จะหลุดร่วงลงไปนะครับ นี่คือการตีข้าวนะครับ หรือการนวดข้าว สำหรับไม้ตีข้าวก็จะ ใช้เชือกนะครับ เชือก ที่ล่ามวัว ล่ามควายนะ ก็มา ทำเป็นไม้มัดเข้าตรงที่เราบากตรงหัวไม้นะครับจะใช้ไม้ที่เป็นไม้ป่าที่เป็น ไม้ไผ่ก็ได้นะครับนี่คือไม้ตีข้าว ในลักษณะแบบนี้ การตีข้าวนะครับเราก็จะ มี โค่น นี่เรียกโค่นข้าวนะครับการฟาดข้าวภาษาอีสานเรียกฟาดข้าวนะครับ ตีหรือนวดครับ เราจะมีไม้ เรียกไม้ตีข้าวหรือไม้ฟาดข้าวนะครับแบบนี้ ทำเป็นลักษณะ ด้านเราทำเป็น หัวแหลมๆนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นลักษณะของการผูกเชือกมา ที่ ปลายหัว ของไม้ตีข้าวสองด้านนะครับ แล้วก็จะมา โค่นข้าวในลักษณะการ หนีบเข้าไปนะครับลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะการหนีบ ใช้ ตัวมือหนีบเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับการ หนีบเข้ามาแล้ว หนีบเข้ามานะครับ ขาด้านบนตัวที่ปีด้านยาว ตัวนี้นะครับจะ ขัดอยู่ด้านบนครับ ก็จะตีข้าว ประมาณ10 ครั้ง 6 7 8 9 ก็ เช็คดูว่ามัน ข้าวจะ ตีหรือนวดเสร็จหรือยัง ครับถ้าไม่มีเมล็ดค้างอยู่ก็แสดงว่าตัวมันสะอาดดี นะครับอันนี้ก็ทิ้งได้
วิธีการ ตีข้าวหรือฟาดข้าวนะครับลักษณะของการจับ ไม้ตีข้าวเข้ามาที่โค่นข้าวลักษณะนี้นะครับ ลักษณะก่อนคือเอาที่เป็นตรงนี้นะครับเชือก ที่รัด อันนี้ยาวไปนะ เอารัดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็เกี่ยว อ้อม มาที่ ข้าวอีกด้านหนึ่งแล้วก็ ลักษณะการหนีบนะครับ หนีบเข้าไปนะครับลักษณะนี้ นี่ก็คือการ ตีข้าว ที่เป็นโค่นหรือว่าการฟาดข้าวภาษาอีสานเรียกนะครับ ก็ประมาณ10 ตีประมาณ10ครั้งนะครับ มันเกลี้ยง ข้าวเมล็ดที่อยู่ตาม ที่เป็นรวงอยู่มันก็จะร่วงหล่นลงไปนะครับ ก็ถือว่า สะอาดพอแล้วก็เราก็จะทิ้ง ฟางข้าวไป แล้วไปเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ฟางข้าวที่เรา ตีเสร็จแล้วนะครับ คือ วิถี ชีวิตแบบคนอีสานนะครับก็เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีการนำข้าวขึ้นมาตาก แดดสักประมาณ 2-3 แดดนะครับพอให้ข้าวแห้งแล้วก็เอามาตีข้าวนะครับหรือฟาดข้าวนะครับ วันนี้เรามาตีข้าวนะครับ ดูฝีมือการตีของน้านายนะครับ ใส่พับ พับ พับ พับนะ ดูครับ ข้าวกระจุยเลย นี่นะครับฝีมือมาก เกลี้ยง ไม่เห็นแม้แต่รวงเดียว เม็ดเดียวก็ไม่มีครับ